เมื่อผลลัพธ์ อยู่ที่นักเรียน เอาหัวใจนักเรียน มาใส่ในหัวใจผู้บริหารให้ได้ว่าวันนี้ ถ้าเราเป็นนักเรียนล่ะ เราต้องการอย่างไร เราคนจัดการศึกษาต้องตอบโจทย์ให้ได้ ครูของผมมีทั้งหมด6คน ความยากของครูทุกคน คือการออกแบบการเรียนการสอนและการสอนที่จะต้องใส่ให้กับครูให้ได้ แต่ความยากของผู้บริหารก็คือต้องบริหาร การจัดการเชิงวิชาการ เพราะผลลัพธ์คือตัวนักเรียน ผมบอกคุณครูว่าถ้าคุณครูยังไม่เปลี่ยน คุณครูก็ไม่สามารถที่จะไปสอดรับกับความต้องการของผู้เรียนได้ ฉะนั้นเปลี่ยนคุ้นชินเดิมเป็นคุ้นชินใหม่ บทบาทโรงเรียนก็ต้องเปลี่ยน บทบาทครูก็ต้องเปลี่ยน นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือจุดสำคัญ
อ้าวหกก็คืออะไรอีกคะ พี่ทีมได้ระบายสีแล้วลูกเดี๋ยวได้ออกไป
ผู้บริหารเนี่ย เป็นบุคคลสำคัญที่สุดในขณะนี้ และก็ผู้บริหารนี่ต้องร่วมมือกับคุณครู ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหมดเลย ผู้บริหารต้องลดอัตราลง ฉะนั้นผู้บริหารต้องไปเยี่ยมเยียนห้องเรียน เพื่อที่จะได้รับรู้ว่า คุณครูออกแบบกระบวนการเรียนรู้อย่างไร ตรงนี้จะเป็นฝันและกำลังใจของคุณครูมาก ผู้บริหารก็ต้อง back to school กลับมาที่โรงเรียน อย่างที่สองก็คือผู้บริหารต้องฟัง ฟังเป็นพื้นฐานของประชาธิปไตย ฟังเป็นหัวใจสำคัญเลย ตรงนี้ก็จะเป็นการเสริมกำลังใจ เสริมความมั่นใจ ก็จะได้รู้ว่าในขณะที่คุณครูสอนนั้น เขามีปัญหาเยอะแยะครับ อารมณ์และจิตใจของคุณครูเป็นเรื่องสำคัญนะ ฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับเขา ฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเทคนิคที่จะต้องทำอย่างไรให้เขาเกิด passion เกิดกำลังใจให้ได้ รับฟังแล้วก็ช่วยแก้ปัญหา ส่งเสริมให้เขาสามารถที่จะ ปรับการเรียนการสอน ในเชิงสร้างสรรค์ได้
ค่ะ น้องซีซียกมือขึ้นมาลูก ยกคนที่น้องทำอ่ะลูกตัวที่น้องทำ
Teacher as Key Success ก็คือความสำคัญของครูนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด เพราะเราต้องการหลีก การให้เด็กท่องจำ แต่มาเรียนแบบเชิงปฏิบัติ ฉะนั้นความพร้อมของครูเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก ก็เลยให้ทุกคนได้ทบทวนตัวเอง แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ของการศึกษาในยุคศตวรรษที่ 21 ต้องขยับออกจากการเรียนรู้แบบเดิมๆ สำหรับวันนี้เราจะ พูดคุยกัน ในประเด็นว่าการจัดการเรียนการสอนอย่างไรที่ให้ ที่เรียกว่าเป็น active learning ช่วยกันสะท้อนคิด พูดคุยกันวันนี้ว่า กระบวนการ PLC เป็นกระบวนการหนึ่งที่สร้างหล่อหลอมจัดระบบต่างๆที่สามารถทำให้ครูกับผู้บริหารเรียนร่วมกันได้ บางคนก็บอกว่า โรงเรียนขนาดเล็กจะไป PLC กับใครที่จริงไม่ใช่ การ PLC นี่สองคนเราก็คุยได้ ผู้บริหารต้องเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง ทำร่วมกับคุณครู ต้องทำตัวเล็กลงเปิดพื้นที่ให้กว้าง เปิดพื้นที่การเรียนรู้ ซึ่งผมเชื่อว่า ในการศึกษาไทยผู้ปกครองที่จะมาร่วมเรียนรู้และมาร่วมวางแผนชั้นเรียน เรายังไปไม่ถึง อันนี้จุดเป็นจุดสำคัญเลยทั้งๆที่ผู้ปกครองคือบุคคลสำคัญที่เขาเอาลูกมาฝากกับเราแล้วถ้าเขาได้มาร่วมเรียนรู้ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีอันนี้คือคำว่าเปิดพื้นที่ให้กว้าง ทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้หมดเลยครับ ความขัดแย้งระหว่างครูกับเด็กกับผู้ปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กกับเด็กอะไรเนี่ยและก็สามารถที่จะ ไปพัฒนานักเรียนให้เขามีความเท่าเทียมกัน โฟกัสที่ห้องเรียน ให้ผู้เรียนเอาความสุขมาก่อน ที่นี่เราจะใช้ความรักมาก่อนความรู้ ซึ่งการโฟกัสที่ห้องเรียนนั้นทางโรงเรียนเราได้โฟกัสมาก่อนหน้านี้โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีมีการพัฒนาบทเรียนมีการสะท้อนคิดมีการอภิปรายหลังจากสอนสังเกตการสอนเสร็จตรงนี้เราทำมาอย่างต่อเนื่องให้ครูนี่เขาเกิดความคุ้นชินและเรียนรู้ไปด้วยมันก็จะทำให้การเรียนเรื่องต่างๆทักษะต่างๆก็จะตามมา ทักษะแสวงหาความรู้เมื่อเขามีทักษะไวพอก็เชื่อแน่ว่าเขาจะมีภูมิต้านทานในการที่จะเรียนรู้โดยเฉพาะคุณครูนี่ต้องรับมือกับความท้าทาย โรงเรียนบริบทไม่เหมือนกัน PA นี้ต้องเป็นสุดยอดวิชาของแต่ละโรงเรียน ถ้าไปลอกของเพื่อนแล้วยิ่งมั่วฉะนั้นไม่มีทางที่จะไปลอกได้ถ้าเขารักโรงเรียนแล้วรับรองเขาจะไม่ลอกของใคร
จะเห็นได้ว่าคุณครูใช้เพลงแทบจะตลอดกิจกรรมการเรียนรู้เลย
เรามีสื่อเทคโนโลยีเข้ามาเยอะมาก ในขนาดในกล้องในคลิปที่เราดูอะ
มีสิ่งที่ดึงดูดความสนใจนักเรียนก็จะไม่ได้ใช้สมาธิอยู่กับบทเรียนเหมือน
PA นี่สอนให้ผม ได้รู้และครูได้รู้ว่าการมีเครือข่ายนี่สำคัญ ตอนที่ผมให้ครูเขาเริ่มเขียน PA เนี่ยผมให้เขาศึกษาจากคู่มือ แล้วก็เขียน PA เขียนมาเสร็จเรียบร้อยเราก็มา PLC กันพอ PLC เสร็จเริ่มจากครูเริ่มคุยกัน2 ต่อ 2 3 คนบ้างว่าตรงนี้ต้องเป็นยังไงอะไรนี่เขาเรียกว่าลุยกันทีละขั้นทีละขั้นเลยครับเขามีความรู้สึกว่าต้องเป็นเครือข่ายกัน และในขณะเดียวกันบางคนก็เป็นเครือข่ายจากโรงเรียนข้างนอกอีก สร้างเครือข่ายแล้วก็ค้นพบศักยภาพเพราะผมมองว่าการที่เราจะนำการศึกษาไปข้างหน้า ลำพังเราลำพังกระทรวงศึกษาเราไม่มีทางต้องอาศัยความร่วมมือ ซึ่งภาคีกลุ่มนี้จะเป็นจุดสำคัญสร้างสนามพลังบวกทำให้เราเกิดการเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้น ตอบโจทย์การเรียนรู้ของเด็กได้จริง ไม่ว่าโรงเรียนเล็กหรือใหญ่ ไม่มีปัญหาฉะนั้นกกศ.ถือว่า ลงหมุดครั้งแรกที่ปฏิรูปการศึกษาอย่างแท้จริง